เดี๋ยว Yaisom สีลองเอาพุทราสายน้ำผึ้งไปชิมลองเบิ่งค่ะพี่น้อง แต่ลูกเขาไม่ค่อยสวย น่าสิมีหนอนค่ะ เนาะ เป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่ นี่ได้มาแล้ว ใช้มีดปาดเบิ่งก่อน แหน่ มีหนอนอะไรค่ะพี่น้อง ชิมเบิ่งหนูสิเป็นรสชาติจังใด กรอบหวานค่ะพี่น้อง กรอบหวานไม่มีรสเปรี้ยวเลย แต่ที่จริงแล้ว Yaisom ชอบมีรสเปรี้ยวนิดๆเนาะ อันนี้กรอบหวาน แต่ก็แซ่บอยู่ค่ะ พุทราสายน้ำผึ้งสมชื่ออีหลีอยู่ค่ะพี่น้อง เสียดาย มีหนอน Yaisom ก็สิชิมไปนั่นนี่แหละ ก็น่าปลูกอยู่ค่ะพี่น้อง กรอบหวาน ไม่มีเปรี้ยว